สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ใส่กล่องเข้ากับตัวรถนะครับเพื่อให้ไฟท้ายเรากระพริบเวลาเบรกครับเนี่ยครับอย่างแรกเลยตอนนี้มันใส่อยู่นะครับทั้งสองเส้นเลยให้เราถอดออก จากนั้นนะครับแล้วก็เอากล่องของเรานะครับ ที่เป็นสายสีเขียวนะครับ ใส่ไปทางด้านซ้ายนะครับ
ฝั่งนี้จะเข้าไปแบตนะครับ
เป็นแบตจากตัวรถนะครับส่วนสองเส้นนี้จะเป็น
ผ่าน
ของไฟท้ายนะครับ แล้วก็เสียบเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เป็นชุดทดลองนะครับ
นี่ครับเรามาดูไฟท้ายครับ นี่คือ ผมเบรกแล้วนะครับผมเบรกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาจูนกล่องนะครับ ด้วยการหมุนนะครับ
สามารถปรับความเร็วของไฟเบรกได้นะครับ โอเค